สวัสดีนะทุกท่าน เดี๋ยวเราก็จะผสมปูน โอ้ บ่ได้ครับผม เออ เอา เออ ครับ
ข้อยนี่เฮ็ดผู้เดียว
เออ
ถ้าบ่โย ถ้าคุณลุงนี่ว่า
เออ เอา
โย เป็นค่อยเทแล้วว่าอยู่ จับจับอยู่ทางนี้ เฮ็ดท่าเลย มาจาก
เออ ตรงนี้แหละ จะผสมปูนนะทุกท่าน ผสมปูนเพื่อเทโอบเสานะ พอดีว่าเมื่อกี้มีช่างมืออาชีพ มาแนะนำการใช้เลเซอร์นะ ซึ่งเขาบอกให้เอาลังกระดาษเอาอะไรก็ได้มาทำเป็นร่มๆ แล้วมันจะเห็นแสงเลเซอร์นะครับ มันก็ได้ผลนะทุกท่าน สรุปเราหายห่วงเรื่องแบบเลเซอร์มันไม่ทำงานกลางแดดนะ เพราะว่าช่างมืออาชีพมาแนะนำการใช้แล้ว ไปหาเสียมหาอะไรมาเร็ว เอาพลั่วมาด้วย เอาคุเอาถังมา อ่ะ ลองดูดิ เออ กวาด กวาดไปทีเดียวก่อนก็ได้ กวาดให้หมดก่อน เออ กวาด กวาดไปทางโน้นให้หมด เออ อ่ะ เอาเสียมนั้นมาหน่อย อ่ะ กวาดไป
เบี้ยหมอคือเก่า เออละ
อะไรจะงงเลย เรื่องน่ะ ก็อิดอยากตู้ว่าน่ะ ก็จะมี แต่ที่เดินไปก็กับยาว เมื่อปั้นเจ้าเมียเยอะไป ช่วย ช่วย มุดซ่องสมัยเราต่อ ไป ไปบ้านเนี่ยเจ้าว่า
ตักน้ำมาไป เนี่ยมันมีถังใหญ่ๆ อยู่นี่
เออ สกินได้เด้อ เด้อ ตาเอ้ย เออ
เทซะเลย
ใส่อีกบ่
ใส่อีกเรื่อยๆ
ใส่อีกบ่
พอก่อน
พี่เอิร์ธเอาหิ้วอันนั้นมา พอก่อน ไม่รู้ว่ามันเยอะไปหรือเปล่า แม่มเสียเนี่ย
เอาคุมาตักแล้ว
ยังไม่รู้คุนะเจ๊
คุมาวางไว้นี่ แล้วก็ตักที่
ใส่เยอะมากนะ
เดี๋ยวใส่อีกสักหน่อย อีกนิดนึง เอาอีก เอาอีก ยัง เอาอีกสักหน่อย ฮะ ลองดูก่อน ลองขลนดูก่อน โอเค พอแล้วล่ะ โอเค นะ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ